สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวธาตุลมนะคะ กุมภ์เมถุนแล้วก็ตุล สำหรับคนรอรักเก่านะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ คนรักเก่ามีเกณฑ์จะกลับมาไหม ความคิดความรู้สึกสถานการณ์ต่างๆ ระหว่างคุณกับเขานะคะ และแยกย่อยอีก สิบสอง ราศีที่เป็นราศีคนรักเก่าของคุณนะคะ โอเคสถานการณ์ความรักนะคะ ชาวธาตุลม คนรอรักเก่านะคะ จะเป็นยังไงบ้างในเดือนตุลา Queen of Wands นะคะ Death นะคะ สามดาบ แปด ดาบ แล้วก็แปดถ้วยนะคะ เป็นสถานการณ์ความรักที่อาจจะยังเด่นมากๆเลย คือคนที่เพิ่งจบความสัมพันธ์กันแบบหมาดๆนะคะ เพิ่งจบ เพิ่งตัดสินใจจบนะคะ มีเพียงส่วนน้อยที่จบไปนานแล้วแต่ยังฝังใจนะ ในที่นี้ค่อนข้างชัดว่าแบบสถานการณ์มันค่อนข้างบอบช้ำนะคะ แล้วก็บอบบางมากๆเลยนะ จากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ เป็นกังวลนะ จะต้องแบบ คือมันมีการตัดสินใจที่ชัดเจนแล้วแหละว่ามันจะต้องต่างคนต่างเดินออกมา แต่ฝั่งคุณเนี่ยยังเป็นฟีลลิ่งที่ยังทำใจไม่ได้เต็มร้อยนะคะ ยังรู้สึกว่าเหมือนยังยอมรับสภาพความเป็นจริงในตรงนั้นไม่ได้นะคะ จะออกมาก็ยังออกมาไม่ได้ จะอยู่ต่อมันก็อยู่ต่อไม่ได้ ทำตัวไม่ถูก ไม่รู้จะต้องไปทางไหนดี มันสับสน เสียใจนะ เสียใจทุกข์ใจเจ็บปวดความรู้สึกที่สุดกับสิ่งที่เขาทำกับเรานะคะ แต่เราก็รู้สึกว่าเผื่อว่ามันจะมีหวังสักทางหนึ่งมืดแปดด้านนะคะ เผื่อมันจะมีหวังสักทางหนึ่งที่ความสัมพันธ์มันน่าจะ น่าจะแบบแก้ไขอะไรได้นะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้ว มันค่อนข้างที่จะยากที่จะดีลกับสถานการณ์ความรักในช่วงนี้ ชาวธาตุไฟเด่นมากๆนะคะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ฝั่งคนรักของคุณ อ่า คนรักเก่านะคะ Nine of Pentacles ดูเหมือนคนคนนี้นะคะ จะพบเจอกับคนใหม่แล้ว หรือกำลังเดทกับคนใหม่อยู่นะคะ มีการเดทกับคนใหม่ ซึ่ง อ่า มันมีทั้งความลุ่มหลงนะ เป็นหลักเลยนะคะ เป็นความลุ่มหลง หลงคนใหม่นะคะ in love กับคนใหม่ โดยจะใช้ความรู้สึกมากกว่าเหตุผลนะคะ หน้ามืดตามัว ถามว่าเจ็บปวดที่จะต้องเลิกลากับคุณไหม ก็เสียใจ แต่ นะคะ แต่เขาค่อนข้างจะ move on ไว ไวมากนะคะ ไวแบบ ไวมากๆเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ สี่ถ้วย Nine of Cups แปดเหรียญ ใจเขาเองอ่ะ เขาก็อยากรู้ความเป็นไปของคุณว่าคุณเป็นยังไงบ้าง ทำใจได้ไหม หรือคุณแบบ โอเคหรือเปล่า ก็ยังมีความเป็นห่วงอยู่นะคะ ยังมีความเป็นห่วงอยู่ แต่ ในลักษณะของการแสดงออกเนี่ย อาจจะไม่ได้มีการแสดงออกนะคะ เขาก็คงกังวลว่าถ้าแสดงออกไปเนี่ย มันจะกลายเป็นทำให้คุณ งงหรือเปล่า ทำให้คุณแบบสับสนไปอีกไหมว่าสรุปแล้วมันยังไงกันแน่ เขาต้องการที่จะให้ สถานการณ์เนี่ยมันชัดเจนไปว่าเขามีการ move on แล้วนะ เขาแบบ ทุกอย่างมันจบแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ในเรื่องของความรู้สึกอ่ะ เขาก็ยังคงเป็นห่วงเป็นใยคุณอยู่ ต่อไปนะคะ ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง แฮงแมน ยังรู้สึกว่ายังอยากที่จะพูดคุย ยังอยากที่จะเคลียร์ ยังอยากที่จะเจรจา นะคะ แต่ว่า มันคงยากอ่ะ เพราะคุยกันไปแล้ว มันหาจุดที่จะลงตัวได้ยาก จุดที่มันจะ คุยกันแล้วปรับความเข้าใจกันได้ มันค่อนข้างยาก มันทำให้ทุกๆอย่างอ่ะ ทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา มันจะมาหนักอยู่ในฝั่งของคุณ มากกว่านะคะ ถึง แปดสิบ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณยัง move on จากความคิดตรงนี้ไม่ได้นะคะ จากความคิดที่ ที่รู้สึกอยู่ตรงเนี้ย มันยัง move on ออกไปไม่ได้เลยนะคะ ขอดูข้อความจากเขาถึงคุณนิดนึง เขารู้สึกว่าคุณเข้ามาใกล้มากกว่าคนอื่น เขายังส่องคุณอยู่เห็นไหม แต่เขาก็รู้ว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ เขารู้ตัวว่าเขากำลังทำอะไร ในตอนนั้นที่มีปัญหากันกับคุณ ที่ตัดสินใจ จบความสัมพันธ์ เหมือนมันไม่ใช่เป็นแค่ใช้อารมณ์ หรือความรู้สึกหรืออะไร แต่มันเป็นสิ่งที่ เขาคิดมาดีแล้ว แล้วเขารู้สึกว่า มันควรจะเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ บทสรุป บทสรุป มีเกณฑ์ที่จะกลับมาไหมคะ สำหรับคนเก่า มองว่าจะเป็นคนใหม่นะ ส่วนคนเก่าเนี่ยมันจะหนักไปที่ความคิดแล้วก็ความรู้สึกของคุณ เขายังไม่กลับมานะคะ สำหรับคนเก่า แต่มีเกณฑ์ที่จะเจอคนใหม่ แต่ใจเรายังไม่พร้อมเปิดรับใครนะคะ แปด สิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังโฟกัสที่คนเก่า นะคะ ไพ่ความรักว่าไงคะ passion เรายังมีความรู้สึกผูกพันกับคนคนนี้มากๆนะคะ เรายังมีความรักที่มีต่อเขามากๆ แต่ในขณะเดียวกัน คนหนึ่งรักมาก อีกคนหนึ่งมันเหลือน้อยแล้วว่ามัน มันไม่เคมีหรือแรงดึงดูดระหว่างกันมันไม่ได้มากพอที่จะทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อ ดังนั้นมันอาจจะต้องเป็นจุดที่จะต้อง แยกนะคะ เดินไปในทิศทางของตัวเองนะคะ ต่างคนต่างเดินในเส้นทางที่ ที่ต้องเป็นไปนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ <coughs> แยกย่อย สิบสอง ราศีนะคะ ราศีใดมีเกณฑ์จะกลับมาหาธาตุลมบ้างนะคะ โอเค เมษนะ เมษ เดวิล สำหรับคนคนนี้มีเกณฑ์ที่จะวนกลับมาด้วยผลประโยชน์ด้วยความช่วยเหลือบางอย่าง นะคะ หรือด้วยเรื่องราวบางอย่าง แต่ ความสัมพันธ์เนี่ยจะยังไม่ได้เกินเพื่อนนะ อืม จะเป็นลักษณะที่แบบ จำเป็นจะต้องคุยกันอยู่ แต่ความสัมพันธ์ไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปพฤษภ กลับมาไหม Queen of Pentacles Wheel of Fortune มีเกณฑ์ที่จะวนกลับมาหรือเขาเรียกอะไรนะ มีเกณฑ์ที่จะได้ติดต่อสื่อสารกันนะคะ แต่ดูเหมือนกับว่าอาจจะมีอีโก้หรือบางอย่างที่ทำให้คุยกันแล้วมันไม่คลิก คุยกันแล้วกลับกลายเป็นปัญหามากกว่าผลบวกนะคะ ต่อไปนะคะ เมถุน สิบไม้เท้า Ace of Wands เจ็ดถ้วย มองว่าคนคนนี้นะคะ ถ้ากลับมายังเป็นลักษณะตัวเลือกนะ นะคะ เป็นตัวเลือกว่าเขาเองก็มีคนคุย เขายังรักสนุกอยู่ นะคะ เขายังไม่พร้อมที่จะ คอมมิตเมนต์ อะไรกับใครเป็นพิเศษหรือรู้สึกกับคุณพิเศษกว่าตัวเลือกอื่นนะคะ ต่อไปนะคะ กรกฎ สอง ดาบ หก ไม้เท้า สำหรับคนคนนี้จะมาแล้วก็ไปนะคะ ติดต่อมาทักทายแล้วก็หายไป แล้วก็ติดต่อมาทักทาย ติดต่อมาแล้วก็หายไปนะคะ มามาหายหาย นะ เค สิงห์นะคะ สิงห์ ห้าเหรียญ Hermit คิดถึงแต่ยังไม่มี reaction ในการที่จะติดต่อกลับมานะ ถ้าแค่คิดถึงเท่านั้นหรือระหว่างคุณกับเขา มีการ ปิดกั้น ปิดบัง อ่ะ เขาเรียกอะไรนะ ปิดกั้น กำแพง การบล็อกกันนะคะ หรือกำแพงทางความรู้สึกที่ได้แค่คิดถึงแต่ไม่ ไม่ ไม่พร้อมที่จะติดต่อหรือมีการสื่อสารเกิดขึ้นจากฝั่งเขานะคะ <coughs> ต่อไปกัน เจ็ดถ้วย สองเหรียญ คิดเยอะอยู่ คิดอยู่ค่ะ คิดว่าจะกลับมาดีไหม คิดว่าจะติดต่อมาดีหรือเปล่า แต่ก็ได้แค่คิดนะคะ คิดเยอะ กลับมาแล้วจะยังไง คุยกันแล้วจะยังไง จะยังไงต่อ คุณจะรู้สึกยังไง คุณจะคิดยังไงกับ เอ่อ ประโยคของเขา หรือเขาจะติดต่อมาแล้วเขาจะทักว่าอะไร แต่ถามว่าอยากทักไหมก็อยากนะ แต่มันก็ชั่งใจอยู่นะคะ อยู่ในกระบวนการความคิด ต่อไปนะคะ ตุล ตุลนะคะ สองไม้เท้า The Sun คนคนนี้นะคะ อืม มีเกณฑ์ที่จะติดต่อกลับมา แต่ต้องยอมรับนะคะ ว่าตอนนี้เขากำลังศึกษาดูใจนะคะ กับอีกคนนึงนะ กับอีกคนนึง แนะนำว่าอย่าคาดหวังอะไร กลัวความคาดหวังของตัวคุณ เขาอาจจะรู้ว่าคุณเป็นคนที่ เซนซิทีฟด้วยหรือเปล่านะคะ หวั่นไหวง่ายอะไรอย่างเงี้ย การที่เขาจะติดต่อกลับมา มันจะกลายเป็นการให้ความหวังคุณไหม เพราะตัวเขาเองก็ยังไม่พร้อมจะชัดเจน หรือยังไม่พร้อมที่จะเลือกอะไรใครนะคะ เพียงแค่เขายังมีความรู้สึกห่วงใย หรือยังคิดถึงคุณอยู่ เลยมีการติดต่อมานะคะ ต่อไปนะคะ พิจิก เดทนะคะ โอเค เขามองว่าทุกอย่างมันจบไปแล้วอะ ต่างคนต่างหลุดพ้นซึ่งกันและกันแล้ว เขาไม่อยากที่จะดึงกลับมาแล้วกลายเป็นทำให้ต้องเสียใจหรือเสียใจ เอ่อ ผิดใจกันหรือเสียความรู้สึกกันอีกนะคะ ทุกอย่างจบก็คือจบ ต่อไปค่ะ ธนู Wheel of Fortune อ๋อ คนนี้นะคะ สำหรับธนูมีเกณฑ์ที่จะติดต่อมาหาคุณนะคะ ติดต่อมาวนกลับมา แต่ยังเอาแน่เอานอนกับเขาไม่ได้นะ โอเคค่ะ ต่อไปมังกร Ace of Wands Lovers โอ้โห คนนี้เขายังรักคุณอยู่ โอกาสสูงที่จะติดต่อกลับมาแล้วจะได้กลับมาคบกันนะคะ ออกไปออกเดทกัน หรือชวนไปกินข้าว ชวนมาเจอกันนะคะ ต่อไปนะคะ กุม Page of Swords Chariot คนคนนี้นะคะ เขาเดินหน้าแล้วนะ เขากำลังพบเจอกับคนใหม่ที่ถูกใจระหว่างคุณกับเขา เขายังไม่พร้อมนะคะ เขายังไม่พร้อมที่จะติดต่อมาหรือพูดคุยหรือมีการปิดกั้น มีการบล็อกกันนะคะ ต่อไปนะคะ มี Page of Swords Ace of Pentacles สำหรับคนคนนี้มีเกณฑ์นะคะ ที่จะติดต่อมาแต่เป็นลักษณะของการเช็คเรตติ้งนะคะ มาดูว่าแบบคุณยังอยากคุยกับเขาไหม คุณยังรู้สึกกับเขาไหมประมาณนี้ แต่ความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรหลังจากมีการพูดคุยนะคะ โอเคค่ะ คลิปของธาตุลมก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณในทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ